หากคุณเป็นคนที่มีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของ Accord Hybrid Tech ตัวท็อปนะคะ เป็นรุ่นนี้โฉมในปี 2019 วันนี้ตัวท็อปค่ะโบหั่นราคาให้เลยค่ะทุกคนค่ะ ราคาคันนี้ไม่ถึง 1 ล้านบาท ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้ติดตามถึงท้ายคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้โบจะมาแนะนำนะคะรถยนต์ไซส์ใหญ่ที่ได้ในเรื่องของนะคะสมรรถนะเนี่ยที่หรูหราค่ะ พร้อมกับมาด้วยระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ และแบรนด์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ตลาดบ้านเรา ที่วันนี้ถ้าคุณไปป้ายแดงคุณจะได้จ่ายแน่นอน1,800,000 บาท วันนี้มามือสองราคาเหลือไม่ถึง 1 ล้านบาท แล้วที่สำคัญต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้ใครที่มาจากคลิปนี้เรามีwarranty เครื่องยนต์เกียร์เบรกต่อที่ศูนย์บริการ Honda ให้ด้วยนานสูงสุดถึง2ปีเลยนะคะ พูดมาขนาดนี้แล้วจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยค่ะ กับรถเก๋งนะไซส์ใหญ่ของเราคือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Honda Accord Hybrid Tech ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 2.0 Hybrid Tech ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะของ Accord ที่มีให้ตั้งแต่ Honda Sensing และ Honda Lane Watch ซึ่งตัวนี้นะจะเป็นบอดี้สีเขาเรียกว่าสีเทาดำแบบนี้เป็นบอดี้ที่ดูแล้วไม่ได้น่าเบื่อ เพราะทุกคนโบจะบอกให้รถไซส์ใหญ่จริงๆอ่ะสีที่สวยของรถไซส์ใหญ่ในรุ่น D segment คือสีดำแต่หลายคนจะเจอปัญหาแน่นอนสำหรับสีดำก็คือเปื้อนง่าย ดูแลรักษายากกว่าสีอื่นเป็นพิเศษนิดนึง เพราะฉะนั้นสีนี้เลยเป็นสีที่โบมองว่าค่อนข้างตอบโจทย์ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ใครได้รถคันนี้ไปทุกคนจะได้ยางปี 2023 ไปด้วยนะคะ เป็นยางใหม่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นซื้อรถไปปุ๊บเนี่ยนะพร้อมใช้เลยทั้งในเรื่องของตัวรถแล้วก็ในเรื่องของยาง สภาพบอดี้รอบๆได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นกุญแจแบบ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องรอบคันให้ด้วยนะคะที่เราสังเกตจากกระจกข้างแบบนี้นะ เดี๋ยวอันนี้พาไปดูรถว่ามันใช้งานกันยังไงนะคะ คราวนี้มาดูบอดี้รอบรถ สีเสิร์ฟภายนอกนะคะโบให้อยู่ที่ประมาณ 90%ตามสไตล์รถใช้งานแล้ว อาจจะมีรอยขีดขูดบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติสัญลักษณ์ Accord ค่ะ เป็นตัว Hybrid Tech แบบนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็กล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้ว บอดี้ด้านนอกก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวพาชมด้านนอกค่ะ นี่นะคะทุกคน จะได้แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Accord Hybrid Tech ค่ะ บอดี้ความใหญ่เนี่ยต้องบอกเลยว่าในรถรุ่นที่เป็น D segment เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยเป็นรถที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆเลย แล้วก็ป้ายแดงเนี่ยราคาจับต้องยากนิดนึงก็คืออยู่ที่ประมาณ1,800,000 บาท กับเงินออกรถอยู่ที่ประมาณเกือบ200,000 บาท เพราะ 10%ก็คือ180,000แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครมีความฝันอยากจะขับ Accord ใครชอบน้องชอบดีไซน์น้อง วันนี้ซื้อโฉมนี้ไปยังได้โฉมเดียวกับป้ายแดงนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อของเราไปนะคะยังไงก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะทุกคน แล้วที่สำคัญเนี่ยราคาประหยัดไปเกือบเกือบ1ล้านบาท เอาละค่ะก่อนที่จะพาเข้าไปดูภายใน ทุกคนรู้ไหมว่าฟังก์ชันหนึ่งที่รู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากๆสำหรับการเป็นเจ้าของ Accord Hybrid คันนี้ก็คือนี่เลย ระบบการสตาร์ทรถด้วยรีโมททุกคนไปที่รถเลยนะคะเดี๋ยวโบสาธิตให้ดูสำหรับนะคะเวลาสตาร์ทรถด้วยรีโมททำยังไงอย่างแรกเลยนะคะรถจะต้องล็อกแบบนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ทุกคนมันจะมีอันนี้ตัวล็อก อันนี้กดล็อก อันนี้ที่เปิดฝาท้าย ส่วนที่มันเป็นวงกลมย้อนกลับแบบนี้ อันนี้คือปุ่มสตาร์ทรถอัตโนมัติด้วยรีโมทนะวิธีการง่ายมาก สมมติวันนี้คุณจะไปกินก๋วยเตี๋ยว คุณไปทำอะไรก็ตาม ไปกินก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ตาม แล้วคุณรู้สึกว่าโอเค ฉันอยากที่จะสตาร์ทรถไปก่อน คุณสามารถทำได้โดยวิธีการแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บนะคะทุกคนจนมีไฟขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดเขาอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะทุกคนแค่นี้ค่ะรถก็จะทำการสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเวลาที่รถสตาร์ทเนี่ยนะคะเขาจะยังไม่ได้ปลดล็อกให้เรานะคะ แล้วก็บริเวณด้านในเนี่ยจะยังคงขับเคลื่อนไม่ได้ เจ้าของรถจะต้องขึ้นไปที่รถเหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วกดปุ่ม push start เพื่อให้ตัวรถนั้นขึ้นโหมด ready แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้นั่นเองค่ะเอาล่ะทุกคนเป็นไงเห็นไหมยังไม่เข้าไปข้างในรถเลย ก็ได้รู้ออปชันที่แบบตอบสนองความสะดวกสบายแล้วก็ดีไซน์แบบนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะคุ้นหน้าค่าตากันอยู่แล้วสำหรับแบรนด์นี้แต่เพียงแต่ว่าป้ายแดงมันแพงวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูมือสองที่ราคาหายไปกว่าเกือบ1 ล้านบาทนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงอะไรยังไง แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยเข้าไปในรถเนี่ยจุดเสียของคันนี้มีแน่นอนรถทุกคันมีจุดเสียแต่ไม่ใช่เรื่องของชนหนักไม่ใช่เรื่องน้ำท่วมนะคะแต่คันนี้อาจจะดูไมล์เยอะไปสักนิดนึงแต่อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนว่ารถไมล์เยอะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่น่าใช้ยังไง ไปดูข้างในกันเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้บุ๊กก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณภายในรถนะคะของเจ้าตัว Honda Accord Hybrid Tech ที่เป็นตัวท็อปสุดก็คือตัว Tech นะคะทุกคน เมื่อกี้เราดูที่บริเวณรอบรถกันไปแล้วนะคะในเรื่องของตัวการสตาร์ทรถด้วยรีโมทคันนี้ก็ทำได้นะคะ แล้วก็ Honda Lane Watch อะไรเอ่ย ทุกคนก็พาไปดูมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูด้านในบ้างดีกว่าว่ามีอะไรให้บ้างนะสำหรับเข้ามาปุ๊บความหรูหรานะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะที่นั่งนะคะ Welcome Seat นะคะแล้วก็รวมถึงความยิ่งใหญ่อลังการของปุ่มกดออปชันมากมาย เพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะมากจริงๆนะคะสมราคาป้ายแดง1,800,000 บาท คราวนี้ค่ะบริเวณด้านขวามือของโบนะคะก็จะมีทั้งในส่วนของตัวนะคะ การลื่นไถลค่ะ ตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวการตั้งค่านะคะทำให้รถอยู่ในเลนนะคะทุกคนแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะหรือว่าบริเวณกล้องด้านหน้า สัญญาณการเตือนการชนด้านหน้านะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการปรับนะคะ สูงต่ำนะคะของบริเวณไฟหน้าคันนี้คือมีให้ครบแล้วนะคะ แล้วก็บริเวณพวงมาลัยนะคะ ทุกคนก็นี่นะคะก็มีในส่วนของตัว Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์สนุกแน่นอนเครื่องยนต์ 2.0 Hybrid Tech นะตามสไตล์เครื่องยนต์ i-VTEC พุ่งแรงแน่นอน หลายคนเคยใช้ Honda จะรู้อยู่แล้วในเรื่องของอัตราเร่งช่วงต้นของเขานะคะก็ถือว่าทำได้ดีมาโดยตลอดนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของตัว Cruise Control นะคะแบบ Adaptive นะคะ แล้วก็มีนี่ระบบนะคะ การเตือนออกนอกเลนหรือการปัดกลับให้รถควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ แล้วก็ระบบการช่วยเบรกด้านหน้านะคะ หมายความว่าสมมติวันนี้ว่าตั้งค่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าถ้าไอ้เจ้าคันหน้าเนี่ยเขาขับที่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 50 หรือ 60 กิโลเมตรนะคะ ให้เจ้าคันนี้เนี่ยช่วยชะลอความเร็วตามที่คันข้างหน้าเขาขับขี่นั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกออปชันหนึ่งนะคะที่มาให้ครบเลยเนี่ยสำหรับเจ้าตัว Honda Accord Hybrid คันนี้พวงมาลัยเป็น multifunction คราวนี้ทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูนี้ก่อน นะคะ หลายคนนะคะมีคำถามมาเยอะมากเลยว่ารถไมล์เยอะเนี่ยนะคะมันมีผลอะไรกับการดูแลรักษาไหมคันนี้ให้ดู เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ 163,637 กิโลเมตรขออนุญาตบอกเลขไมล์เลยเพราะเรารับประกันไมล์แท้อยู่แล้วขายแบบตรงไปตรงมา ทุกคนจะบอกแบบนี้ ซึ่งหลายคนก็กลัวในเรื่องของการ maintenance ใหญ่แต่จะให้ดูก่อน คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ถ่ายในส่วนของน้ำมันเครื่องมาที่เลขไมล์ 154,230 กิโลเมตรนะในวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ระยะรอบถ่ายครั้งต่อไปใช้น้ำมันเครื่องเชลเลยนะคะ 5W40 นะคะ เป็นสังเคราะห์แท้อ่ะ คราวนี้นะคะมาดูนะคะว่าเข้าศูนย์ครั้งต่อไปหรือว่าเช็คระยะรอบต่อไปที่ B Quick นะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนยางที่นู่นเนาะอยู่ที่ 163,230 ใครซื้อคันนี้ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก็ได้นะคะเพื่อ ความปลอดภัยและก็ความสบายใจและทุกคนไม่ต้องกังวลนะ หลายคนอาจจะกลัวในเรื่องของอะไหล่บางส่วน คันนี้ maintenance อะไหล่ใหญ่มาให้ครบหมดแล้ว และเรายังแถมในส่วนของประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกที่หลายคนกังวลว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสายพานนะคะระบบเกียร์ระบบเบรกเดี๋ยวเราแถมประกันเครื่องเกียร์ที่ศูนย์ฮอนด้าให้ต่อสูงสุดถึง 2 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นทุกคนตัดกังวลเรื่องของเลขไมล์ไปได้เลย เชื่อโบเถอะค่ะว่ารถที่เลขไมล์เยอะแต่ดูแลดีนะคะเปลี่ยนอะไหล่ตามระยะถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกตามระยะ เป็นรถที่คงทนมากเสียกว่ารถที่เลขไมล์ไม่เยอะ แต่ไม่ดูแลไม่เช็คระยะ ไม่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะคะไม่เปลี่ยนน้ำมันเบรกอันนั้นพังง่ายกว่าแน่นอน คราวนี้มาดูออปชันตรงกลางกันต่อเลยนะคะอ่ะ นี่มีอะไรให้บ้าง กดตกลงปุ๊บ นะคะ1ระบบนำทาง Navigator คันนี้มีให้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวผมให้ดู ตบไฟเลี้ยวขวาปั๊บ เห็นไหมคะ บริเวณด้านซ้ายมือนะคะ จะมีเขาเรียกว่าเป็นวอตเป็นเลนนะที่ช่วยเราดูด้วยนะคะว่าทางซ้ายมีรถหรือเปล่า เพราะว่าทัศนวิสัยการขับรถเนี่ยเวลาคนขับเขาอยู่ด้านขวาใช่ไหมไอ้กระจกขวาเนี่ยเรามักจะมองเห็นปกติ แต่ว่าข้างซ้ายเรามักจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะฟุตบาทอะไรพวกนี้เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งกับคนขับนะทุกคนนี่เห็นไหมคะ แล้วก็คันนี้ นี่มีกล้องให้ด้วย ทุกคนจะดูเป็นกล้องแบบนี้ก็ได้ หรือทุกคนจะดูเป็นกล้องส่องซ้ายขวาแบบนี้ก็ได้นะคะ บริเวณด้านหน้านี่ อีกหนึ่งระบบที่เดี๋ยวโบจะพาไปเล่นกันเดี๋ยวจะอัดคลิปต่างหากให้นะคะคือระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติเดี๋ยวช่วงบ่ายนะเดี๋ยววันนี้ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์การใช้ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติของเจ้า Accord Hybrid Tech ให้ทุกคนดูติดตามต่อไปคลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะคะ ก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกติค่ะทุกคนแล้วก็สภาพเอ่ยอะไรเอ่ยทุกคนดูดิเลขไมล์160,000แต่พวงมาลัยไม่มีริ้วรอยเลยนะ ไม่มีรอยเล็บ ไม่มีรอยจิก ไม่มีรอยขาดอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การดูแลของเดิมจริงๆนะสำหรับการซื้อรถที่มือสองนะคะ คราวนี้แอร์ก็จะเป็นแอร์แยก dual ซ้ายขวาอิสระให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการนะคะ แล้วแต่เราเลยตัวนี้นะคะเป็น wireless charger นะคะ ก็ใช้ได้กับ มือถือที่รองรับนะในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายช่องเสียบ USB ให้ power outlet มีให้นะคะ ก็มีให้ครบเลย ตรงนี้ถ้าไม่อยากดูรกหูรกตามากเกินไปก็ปิดแบบนี้นะคะสำหรับเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติค่ะ ก็เป็นเกียร์ตามสไตล์ Honda นะทุกคนนะ ก็จะมีโหมดสปอร์ตให้นะคะ มีเกียร์ D เกียร์ N นะ มีให้ครบเลยนะสำหรับเจ้าตัว Honda คันนี้นะ ก็ตามสไตล์ Honda เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ คราวนี้ก็มีโหมดให้เลือกขับขี่ค่ะ จะเป็น Econ Mode ก็ได้ หรือโหมดสปอร์ตก็ได้ หรือจะเลือก EV Mode ก็คือโหมดที่ใช้ EV ก็คือเป็นโหมดแบตเตอรี่ charger นะคะ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ auto brake hold นะคะสำหรับคันนี้พอเป็นรุ่นใหม่แล้วเนี่ย ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันสามารถที่จะใช้วิ่งในการขับขี่ได้ด้วย คือจะบอกงี้ ไฮบริดที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยนะคะมันจะใช้เฉพาะเวลาที่รถติด จะใช้ได้เฉพาะเวลารถสตาร์ทรถที่ต้องสูบน้ำมันเครื่องเยอะเขาจะใช้แบตเตอรี่เข้ามาช่วยได้ แต่ไฮบริดที่เป็นรุ่นใหม่ใน gen นี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการขับขี่ได้สูงสุดที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรเลยนะ เราสามารถขับขี่โดยแบตเตอรี่เนี่ยนะคะได้ถึงความเร็วที่ 120 กิโลเมตร ซึ่งอันเนี้ยเป็นนวัตกรรมใหม่ของแบตเตอรี่ไฮบริดบ้านเรานะคะก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากได้ความประหยัดด้วย แล้วก็นี่ นะพอเป็นตัว test นะคะก็จะมีในส่วนของตัวหลังคาสลูฟที่เป็นไฟฟ้าด้วยนะ กดแบบนี้ได้เลย แล้วก็มือก็คือปล่อยได้เลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งกดค้างไว้เวลาปิดก็ปิดไฟฟ้าได้แบบนี้ นะหรือว่าถ้าเกิดสมมติวันนี้เรารู้สึกว่าไม่อยากส่องแดดมันส่องมากเกินไปก็ปิดแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ กระจกมองหลังเป็นระบบตัดแสงอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปนั่งข้างหลังกันบ้างดีกว่า เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงอยากจะเห็นห้องโดยสารด้านหลังนะคะว่าสภาพมันเป็นยังไงมันใหม่ไหมอะไรไหมแล้วก็รวมไปถึงนะคะในเรื่องของโปรโมชั่นท้ายคลิปกันโบแอบกระซิบก่อนนะว่าคันนี้ใครพลาดไปคือพลาดแล้วพลาดเลย ราคาดีกันรับประกันนี้ตัดเรื่องเลขไมล์ไปได้เลยรถสวยจริงมี warranty ตรวจสภาพแล้ว 274 จุดไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้โบพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหลังทุกคนใหญ่โตอลังการมากๆ คือแบบดูดิเห็นปะ คืออะไรเอ่ยนี่ผู้บริหารสุดแต่จริงๆโบจะบอกอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้บริหารก็ขับ Accord ได้นะเอาจริงขอแค่เป็นคนที่อยากจะได้รถที่มันใหญ่ขึ้น อยากจะได้รถที่ตอบโจทย์รถเก๋งที่ตอบโจทย์ความเป็นครอบครัว เพราะว่าโบเชื่อเลยว่ารถคนที่จะซื้อรถ segment ประมาณนี้ทุกคนต้องคำนึงถึงคนที่จะนั่งไปด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกที่สามารถติดคาร์ซีทได้นี่นะคะเพราะว่าเบาะมันใหญ่มากและที่สำคัญนะ คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุอันนี้คือที่สุดคือ the best ทุกคนคือเด็กอ่ะคือเขานั่งคาร์ซีทแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเมื่อยอะไรมากเท่าพ่อแม่ผู้สูงอายุนะถ้าเกิดวันนี้คุณมีครอบครัวบางทีต้องไปต่างจังหวัดหาคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุคุณควรจะเลือกรถที่มันเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่โบนั่งอยู่เห็นปะสบายไปหมดแล้วคือแบบพื้นที่ยังเหลือเยอะมาก area คือเหลือโคตรเยอะถึงแม้ว่าเบาะจะปรับสุดเนี่ยก็คือยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะแล้วก็ด้านหลังมีให้ครบแล้วนะแอร์หลัง2ช่องค่ะแล้วก็ตัวชาร์จนะคะ USB นี่ มีให้ครบแล้วเห็นปะ คือแบบโหบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะโคตรสุดแล้วแต่ให้ดูก่อนทุกคนดูสภาพเบาะได้เลย มีขาดไหมมีร่องรอยอะไรไหมแทบไม่มีเลยนะดูดิเบาะหนังที่มันเป็นพับๆเนี่ยมันปกตินะคะเพราะว่ามันเป็นหนังแท้นะทุกคนนะทุกคนอย่าคาดหวังหนังแท้ให้มันเป็นหนังที่เนียนนะหนังที่เนียนไม่ใช่หนังแท้นะคะหนังที่เนียนคือหนังเทียมนะทุกคนคะหนังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังเห็นกระเป๋าไหมกระเป๋าแพงๆหนังจระเข้มันจะต้องมีร่องรอยมีรอยมีลายยิ่งมีลายเยอะยิ่งแพงเหมือนกันค่ะเบาะหนังที่มันเป็นหนังแท้พวกนี้ค่ะทุกคนอย่าคาดหวังว่ามันจะต้องเนียนนะไม่ใช่นะคะมันจะต้องเป็นหนังที่มีลายแบบนี้แล้วถูกแล้วอันนี้ถึงจะเรียกว่าหนังแท้นะจ๊ะเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันดีกว่าสำหรับโปรโมชั่นเชื่อว่าหลายคนเห็นคันนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากจ่ายแล้วแหละกับราคาค่าตัวที่โบให้ในราคาไม่ถึง1 ล้านบาทถูกสุดในตลาดแต่ไม่ใช่รถชนหนักไม่ใช่รถน้ำท่วมนะคะแล้วก็ไม่ใช่รถกอไม้ด้วยเพราะเลขไมล์เราไม่ก่ออยู่แล้วเราจะกอไม้ก็ได้จริงๆแต่อันนี้เราไม่ทำทุกคนนะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างไปดูกันเลยค่ะก่อนจะไปดูบริเวณหน้ารถหรือว่าโปรโมชั่นขอให้พามาส่องในส่วนของบริเวณท้ายรถกันก่อนทุกคนดูดิคือเอาจริง area การเก็บของเนี่ยเมื่อกี้โบเข้าไปนั่งข้างหลังบริเวณห้องผู้โดยสารตอนหลังมันก็กว้างแล้วนะมาเจอที่เก็บของที่มันให้แม่งโคตรใหญ่เลยว่ะเอาจริงก็คือสม body เขาเลยแล้วก็นี่ทุกคนดูดิ นี่ สำหรับผู้ชายสาวๆคนไหนถุงเท้ารองเท้านักกีฬาอะไรต่างๆ สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้นะคะ เพื่อป้องกันกลิ่นเข้าไปในรถแต่ว่าที่รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ก็นี่เลย เบาะหลังเขาสามารถพับลงไปแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รถคันใหญ่แล้วก็ได้ความอเนกประสงค์เพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยใครที่เสาร์อาทิตย์ชอบไปซื้อต้นไม้ต้นเฟิร์นต้นสนที่มันมีความยาวขนของขนสัมภาระอุปกรณ์แคมปิ้งอะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะมีความยาวที่ต้องใช้ความยาวของตัวรถทุกคนสามารถพับเบาะแล้วก็สอดไว้แบบนี้ได้เลยเดี๋ยวโบเปิดเบาะให้ดู ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ได้พับเบาะแล้วมันจะมีพื้นที่เก็บของเยอะแค่ไหนก็นี่เลยจ้า ปึ๊บ เห็นไหม มันมีที่เก็บของค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยทุกคนดูดิเห็นปะ คือแบบคุ้มอ่ะเอาจริงอ่ะลงไปนอนก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องนอนหรอกเนาะก็รู้ว่าแขนนึงอ่ะเอาอยู่นะทุกคนคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันเลยกันเถอะทุกคนเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้โปรโมชั่นสำหรับคันนี้แล้วโบเองก็อยากแจ้งโปรโมชั่นเหมือนกันแอบกระซิบว่าโคตรคุ้มซื้อเถอะเดี๋ยวพลาดนะ นี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Honda Accord Hybrid Tech นะคะ สิ่งหนึ่งที่หลายคนจะต้องรู้ก่อนเลยว่า 1 ค่ะ เรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่เขารับประกันให้ 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของตัวแบตเตอรี่มอเตอร์นะคะไม่มีผลกับเลขไมล์นะสำหรับตัวรถที่เป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะแต่ถ้าใครกังวลในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์เบรกนะคะอย่างที่โบแจ้งไปเลยค่ะ เรามีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกที่ศูนย์บริการฮอนด้าต่อให้สูงสุดถึง2ปีนะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าซื้อคันนี้ไปแล้วรถมันไมล์เยอะมันจะมีปัญหาหรือเปล่าจะมีคนดูแลเรื่องเครื่องเกียร์เบรกไหมอะไรไหมเราแถมให้เลยค่ะ และวันนี้ค่ะทุกคนค่ะเป็นเจ้าของ Honda Accord Hybrid Tech คันนี้ปี 2019 คันนี้ค่ะยางปี 2023 เข้าศูนย์ตลอด มีใบถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดู รับประกันไมล์แท้ 100% มี warranty ตรวจสภาพแล้วจาก Go Inspection นะคะว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ 100%นะคะทุกคน ใครอยากมั่นใจสามารถทักมาขอ warranty เพื่อตรวจสภาพได้ แล้ววันนี้ค่ะขอมาจัดโปรโมชั่นให้เลยก็แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ Honda Accord Hybrid Tech ตัวท็อปคันนี้ค่ะสำหรับใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นโปรโมชั่นแรกที่ลูกค้าจะได้ไปเลยคือ1ค่ะ มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกค่ะ สูงสุดที่ศูนย์บริการ Honda 2 ปีเต็ม และข้อ 2 เลยค่ะทุกคนค่ะ คันนี้จากราคาปกติหน้าร้านขายอยู่ที่ 1,037,000 บาท วันนี้ไม่ขายขอคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้น เอาเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นค่ะ 999,000 บาทสำหรับคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นนะคะทุกคนคะออกรถเริ่มต้น 0%ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 ต้นๆเท่านั้นค่ะ และใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้เหนือกลางอีสานใต้ออกได้หมด มีบริการใช้ไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ถูกใจดอกเบี้ยถูกใจเงื่อนไขแล้วเราค่อยวางเงินจองกันนะคะ เราไม่เน้นเก็บเงินจองลูกค้า เราเน้นส่งมอบรถยนต์มือสองใช้แล้วคุณภาพดีให้กับลูกค้ามากกว่านะคะสำหรับวันนี้โบและเจ้า Accord คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนน้องสวยมากเลยนะ ถ่ายรีวิวเองนะคะก็ยังอยากได้เองเลยค่ะทุกคนคะอ่ะใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้รีบทักมาตาม contact ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ